ลอดช่องที่มันเป็นเค้กเนคล้ายๆของเนเน่อะแต่อันนี้ไม่ใช่เนเน่ของของโลตัสดิ แล้วคว่ำไม่ได้ด้วย
แอบรีวิวกับคุณอิ๋วโอวันนี้ค่ะ มากับงานนี้เลย Creator Meetup ครั้งที่ สอง ค่ะ ที่ แมคโคร แล้วก็ โลตัส จัดขึ้นมาค่ะ อันนี้บอกเลยค่ะว่าตอนนั้นเนี่ยอิ๋วอยู่หลังห้องตอนนี้มาอยู่หน้าห้องแล้วจ้า แล้วก็พบกับคุณแอมการตลาดการเตลิดนะคะ วันนี้ไม่ได้มากับเสื้อขนนกนะคะ แต่มากับเสื้อสีครีม พร้อมกับเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่อยากจะบอกทุกคนว่าการเป็นลูกรักของเจ้าของแบรนด์แล้วก็เอเจนซี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้ครีเอเตอร์ท่านนั้นนะคะ ได้รับงานแล้วก็เป็นที่หนึ่งในใจของทุกคนเวลานึกถึงงานนึกถึงใครก็นึกถึงเรานะสิคะ ยังไงอิ๋วโอก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวคุณแอม พี่ๆเจ้าของแบรนด์แล้วก็พี่ๆเอเจนซี่ทุกท่านนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวอิ๋วด้วยนะคะ รับงานรีวิวนะคะหลงเสียงก็รับค่ะ <laughs> ด้านคุณไอซ์นะคะ จาก The Lemon Shot นะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำงานกับแบรนด์ระดับโลกนะคะ ก็ได้ออกมาเผยสงกรานต์นี้เราควรจะทำคอนเทนต์อะไร แฮชแท็กที่มาแรงเลยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องเป็นนี่เลยค่ะ สงกรานต์สองห้าหกเจ็ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกินเนี่ยอันดับหนึ่งแน่นอนค่ะ ตามมาด้วยเรื่องแฟชั่น เรื่องแต่งตัวแต่งหน้า อุมาหมดค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ แฮชแท็กเหล่านี้ทำเถอะค่ะ ทำไปเลย ระหว่างที่พักเบรกแล้วก็มีอาหารของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่เบเกอรี่ของเอโร่เนี่ยอิ๋วชอบมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะครัวซองค่ะ และเดี๋ยวนี้เขาก็มีครัวซองโลเนาะที่เป็นแบบครัวซองกลมๆค่ะ ซึ่งอิ๋วบอกตามตรงเลยว่าครัวซองโลอิ๋วไม่ได้ทานค่ะ เพราะว่าคนนี้เขาทานไปแล้วค่ะ กินกับกี้มารีวิวดีกว่าจ้า เอกลักษณ์ของช่องพิกกี้กินกับกี้นะคะ อิ๋วจะจำได้เลยก็คือมีน้ำจิ้มนะคะ ที่อยู่เป็นถ้วยแบบถ้วยไวน์เนาะ แล้วก็กินแล้วก็แบบมีการดูดน้ำแบบ กินกันอย่างดูดดื่มมากเลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของพี่เขาเลยนะคะ กินแล้วรู้สึกอร่อยและแซ่บ แล้วเราก็เอฟของตามเขาไปค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ามืออาชีพในสายกินเนี่ยเขารีวิวกันยังไงนะ ให้ดูน่าอร่อย และเรารู้สึกอยากจะตามตามเหมือนโดนป้ายยาจ้า
อ่ะชิมทั้งหมดก่อนนะครับ อืม
ยังไง
อย่างเงี้ยเราสามารถแบบทิ้งทิ้งระยะได้ เราไม่ถึงขนาดแบบว่าเธอถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์กี้นะ
อ่า
เราไม่ถึงขนาดว่าต้องแบบว่าชึบฉับชึบฉับ เราทิ้งให้คนอื่นได้คิดบ้าง อืม หอมอ่ะ จุดเด่นคือความหอมเลยนะ
อือหือ
แล้วก็แบบว่ามันเป็นเนื้อละมุนเดียวกัน แล้วตัวลอดช่องอะฮะมันไม่แข็งอ่ะ
อืม
มันมีความแบบเข้ากันกับตัวขนมปังมากๆอ่ะ ลองอีกคำหนึ่งนะ
อันนี้น่าจะไม่ใช่คอนเทนต์แล้ว <laughs> อันนี้น่าจะอร่อย
น่าจะหิวแล้ว
ตัดภาพมาที่คุณอิ๋วโอนะคะ คุณอิ๋วโอก็ได้ทานเหมือนกันนะคะ เออ เค้กลอดช่องจะเป็นยังไงมา
คล้ายๆของเนเน่อะแต่อันนี้ไม่ใช่เนเน่ของของโลตัสดิ น่ารักเนาะ แล้วคว่ำไม่ได้ด้วย เนื้อแน่น เนื้อแน่น คว่ำไม่คว่ำอ่ะ โอ้ดิ อืม หวานกำลังดีเลย อืม มีเค้กกับ ลอดช่องปัจเจกน่ารักมาก
ใครอยากกินเค้กลอดช่องที่โลตัสนะคะ กลางเดือนเมษาเจอกันแน่ค่ะ แต่สำหรับอิ๋วแล้วนะคะ มางานนี้ของเยอะมาก ของจุใจจริงๆ ขอบคุณโลตัสแล้วก็แมคโครจ้า